<laughs> เอาเหน็บกระเป๋าไว้เอาโอเค นี่ปัดผมไม่ดีเปิดหน้าเปิดตาหน่อยหน้านี่เอาสีร้อย
หวีผมไหมพี่น่ะลงพี่ดำหวีผมไปหวีผม
จะชกมือไปมือไปจะชกมือเอา อยู่ไหนมาเนี่ย
เออโอ้โหหวีผมในรอบกี่ปีเนี่ย
ไปครับคุณที่จะเป็นบ้าง
<laughs>
ใช่ใช่
จะใช่ค่ะ
ไม่เยอะมีชื่อในเป็นบ้านเนี่ยโอเค พวกที่มัน
แต่ถ้าไว้อีกหน่อยนี่กรมอาจจะจำหน่าย
หวีให้ถึงหัวข้างหลังด้วยจ้ะ แบบลืมว่าหวีผมยังไงไปแล้วอ่ะ <chuckles> ใช่
ลืมกันแล้วเหรอ เสยๆเอาง่าย
ไปใหญ่ให้พี่วัดดู
<chuckles> โอ้หล่อละหล่อละ หล่อยัง
เอาร้อยโพแล้วกัน
<laughs>
ไม่วางมือ
เอาโอเคครับ
อ่ะ <chuckles> เสยเสยแบบนี้เสยดีๆอ่ะหล่อยัง
โอเคเอาละรอแล้วเอาปัดนิดนึงเอานิด
น้องเกรซ มายืนตรงนี้
ขา
หน้าเนี่ยเอา
มันจะได้เห็นตรงนี้
นี่เอานี่เอาสองเส้นนั้นเอา
เพราะมันไม่เห็นเลขหรอก
เออ
นี่ปัดนิดนึงเอา
ทำแบบให้เห็นคนอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงกลางๆนี่
โอ้โห
จริงๆตั้งกล้องก็ได้
โอเค
ถ้าตา
อืมอืม
เอาดูดีๆดิเอามองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ไม่
อ๋อถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าหน่อยเออโอ้ยเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลยนะคะให้ความร่วมโอ้ยน่ารักอ่ะ
เอาหลังตรงครับเงยหน้าขึ้นนิดนึง
ตรง
เงยหน้าขึ้นนิดนึง
นี่ที่ลุงดำที่หลายบ้าน
ๆ <laughs>
หัวหน้าบอกดาว TikTok
เออดาว TikTok นะดิดาว TikTok
เริ่มก่อนนิดขึ้นนะ เงยหน้าขึ้น นิ่งนะ
นิ่ง
เอียงขวานิดเดียวช้าๆ ตามมองกล้องครับ นิ่งครับนิ่งครับ หันหน้าซ้ายเบาๆพอนิ่งหันหน้าซ้ายเดียวนิ่งตามมองอมยิ้ม เอาโอเคพอแล้วยืนนานเดี๋ยวเวียนหัว แค่นี้ก็รอแล้ว
<laughs> เออ
ไม่มีลายเลยเนี่ย ศิวา มาเฮ็ดงานเฮ็ดการ
มันไม่มีหรอกกรมยังไม่ทันเก็บปี42อ่ะ
อ๋อ <laughs>
มันจะมีเทียบ
ทำ
นาน
มาจากไหน
แล้ว
นานเกิน
ดีเขาไม่จำหน่ายเข้าบ้านกลาง
เนาะนี่แกตั้งแต่บัตรขาวดำนะ
หล่อนะเนี่ย
ไม่ขาวดำบัตรแถบแม่เหล็ก
ไม่เล็ก
แบบแม่เหล็ก
อืม
ตอนแก
รู้ยังไงเป็นบัตรขาวดำ
ขาวดำอ้าว
ตอนแกเป็นวัยรุ่นเหมือน
ขาวดำมันไม่มีเก็บในประวัตินี่มั่ว
มั่วนั่นแหละก็มั่วทุกวันนี้ทำมันมั่วทุกวันนี่เลย
<laughs>
เนี่ยถ่ายมั่วทุกวันนี่แหละที่ถ่ายทุกวันนี้มั่วมากเลย
มันบัตรขาวดำ
เออ
ใช่
อันนี้มั่วจริง
มั่ว ก็รูปมันขาวดำไหมอ่ะ
อืม
มันเหม็นเป็นสีเลย 3361000 466โอเค
พี่ดำจะได้ไปเที่ยว แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวคันนี้ก็จะต้องไปหาวัคซีนมาฉีดแล้วตอนเนี้ยตา
เอาขึ้น เอา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Walk in ฉีดได้เลย
Walk in ได้เลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
ตายแล้ว
Walk in เดี๋ยวจะดูให้ว่าวันไหน Walk in ได้เลยช่วงเนี้ย
โอ้สงสัยก็น่าจะเป็น
ที่เซ็นทรัล
หน้าที่หนูอีกอะไร <laughs> ไหนๆก็เนาะเนาะพี่เนาะไหนๆก็แบบ
ทำไปเถอะทำไปเถอะช่วยคน เอาบุญเอาบุ
อ่า
ไม่วันนี้ผมดูในคลิปมีแท็กซี่คนหนึ่ง คนไหนไปป่วยติดตรงติดเตียงแกไปอุ้มขึ้นแท็กซี่
อ๋อนั่นใช่ใช่เขาทำเพื่อสังคมเนาะ
ใช่ อุ้มขึ้นแท็กซี่อะไรเงี้ยจนเพื่อนเพื่อนหาบ้าบ้าเนี่ยนะ
หนู หนูก็ทำได้เท่านี้แหละทำได้เท่าที่ทำได้
อิง ชัยภูมินะ
อิงชัยภูมิ
เบอร์โทรอะไรเบอร์พี่นะ
095ค่ะ
อืม
965ค่ะ4699ค่ะเบอร์หนู
แก มีเมียแล้วเนี่ยมีสมรสอันนี้
ไม่มีไม่เคยมีเมียค่ะ
เออเนี่ย
ไม่เคยมีอะไรเลย
มันมีข้อมูลสมรสอันเนี้ย
นะ
โสดเนาะ
โสด
อืมขึ้นจากหายเดิม
เออเอา มารวมใส่มาสมรสได้ยังไง บาดหายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
กี่พศไหนนี่
10 มกรา 64
10 มกรา
อืม มันปรับกรณีหมดอายุ
อ๋อ
มันไม่ปรับกรณีหาย
อืม
10 มกรานะ64นะโอเค
หลังจากที่ทำบัตรประชาชนแล้วนะคะก็ต้องมาย้ายเข้าบ้านค่ะ ย้ายเข้าบ้านเลขที่ <laughs> ทางไหน ออก ออกไปก่อน อ๋อหลายขั้นตอนมากเลยนะคะ ต้องย้ายเข้าบ้านเกต ค่ะ
ชั้นสอง
อืม
ว่าเขาไม่รับ
พี่เขาน่ารักมากเลย ให้ความเมตตากับพี่ดำมากเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้เจ้าบ้าน พี่น่ะไม่ค่อยรู้
สวัสดีค่ะ
น้องเกดเล่าให้ฟังนี่มันเป็นยังไงนะ
จ๋า
คุณ ลุงดำนี่เป็นยังไงอะเล่าให้พี่ฟัง
พี่ดำแก
อ่า
มาอยู่โคราชนานแล้วค่ะหลายปีแล้วคราวเนี้ยจำความไม่ได้
อ่า อืม
จำความไม่ได้จำไม่ได้เลยนี่เพิ่งจะมารื้อฟื้นความจำพี่นิดๆหน่อย
ชื่อประสิทธิ์อันนี้เป็นเจ้าบ้านค่ะ
ๆหนูเป็นเจ้าบ้านค่ะ
บัตรกำลังเอามา
กำลังทำบัตร บัตรเจ้าบ้านจะอยู่กับพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาถือมา
พี่ อ๋อเดี๋ยวเขาถือมาให้ค่ะ
ไม่พี่อะจะถามส่วนตัวเนี่ย ลุงดำอ่ะเห็นเขาในห้องเขารู้จักกันอ่ะพี่ไม่รู้จัก
อ๋อ
ก็เลยอยากถามเออลุงดำเป็นยังไงอ่ะกระซิบกัน
อ่า คือลุงดำเนี่ย
ลุง อืม
หนูก็คืออยู่กับพวกหนูเนี่ยคือ กินอยู่หมายถึงว่าแกมาเก็บขวดเก็บอะไรเงี้ย ก็คือคุ้นเคยกันอยู่แล้วเหมือนแบบเวลาแกไม่มีแกก็มาขออะไรเงี้ย
อืม เขาบอกว่าแก TikTok อะไรแกเป็นดาว TikTok แบบไหนนะ
ใช่ใช่ก็คือหนูอ่ะ
อืม
ลง TikTok ขอหวยแก
อืม
ใช่ขอหวยแก เดี๋ยวหนูขออนุญาต
อืม
stop ก่อนอันนี้พี่เจ้าหน้าที่นะคะที่
จ้ะ
อันนี้คนนี้น่ารักมากเลยเนาะ
อืมของคุณค่ะ <laughs>
น่ารักมากเลย คือแบบว่าวิ่งเต้นให้ดีมากเลยอ่ะโอ้น่ารักเทศบาลนครราชสีมาน่ารักมากเลยเดี๋ยวเล่าประวัติพี่ดำก่อน stop ไปก่อน <chuckles>